Audio Jungle.
รายงานผลการปฏิบัติงานข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่หนึ่ง ของนายคุณากรศรีธร ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดู่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตสอง ข้อมูลทั่วไปโรงเรียนบ้านดู่ โรงเรียนบ้านดู่ ตั้งอยู่บ้านเลขที่ สามสิบ หมู่ เก้า ตำบลแคน อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนทั้งหมด เจ็ดสิบห้า คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด เก้า คน วิสัยทัศน์โรงเรียน โรงเรียนบ้านดู่เป็นโรงเรียนที่ได้มาตรฐานชาติ มีความเป็นเลิศทางด้านวิชาการ นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ การบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม มุ่งสู่มาตรฐานสากล ของโรงเรียน รอบรู้วิชาการ สานความร่วมมือ ยึดถือคุณธรรม นำด้านกีฬา ปรัชญาของโรงเรียน การศึกษาคือความเจริญงอกงาม รายงานผลการปฏิบัติงานข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่หนึ่ง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการบริหารสถานศึกษาและความเป็นเลิศทางวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โรงเรียนมีการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่ มีการประเมินความต้องการสอดคล้องกับสภาพปัจจุบันปัญหา โดยกระบวนการบริหารจัดการภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเเก้าจุดสอง การจัดทำแผนและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนมีการปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน ท้องถิ่น โดยผู้บริหารครูและผู้ปกครองชุมชนมีส่วนร่วม ในการริเริ่มพัฒนาจัดทำหลักสูตร มีองค์ประกอบถูกต้องครบถ้วน สถานศึกษามีหลักสูตรนำไปปฏิบัติได้จริงในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศติดตามการใช้หลักสูตร มีการนำผลการนิเทศ และการประเมินผล มาปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา หนึ่งจุดสาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนได้มีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดรูปแบบการเรียนการสอน ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อแหล่งเรียนรู้ และมีการปรับเครื่องมือวัดผลและประเมินผล ให้สอดคล้องกับสภาพปัจจุบันปัญหา โดยใช้เครื่องมือในการวัดและประเมินผลสามารถนำไปปรับปรุงและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดห้า การนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนได้กำกับติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูและบุคลากร โดยใช้กระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีการนิเทศภายในและมีระบบประกันคุณภาพ โดยรับการนิเทศภายในและภายนอก จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตสอง
ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา
สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา
สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย
สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย
ระเบียบ ข้อบังคับ
ระเบียบ ข้อบังคับ
นโยบาย และตามหลักบริหาร
นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี
การ โรงเรียนมีการ
โรงเรียนมีการบริหารจัดการสถานศึกษาด้านวิชาการ ด้านงานบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไป โดยการกระจายอำนาจบริหารให้ครูและบุคลากร และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้มีส่วนร่วมในบทบาทหน้าที่ในการบริหารจัดการสถานศึกษา ซึ่งมีโครงสร้างการบริหารจัดการ และทำเนียบข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษา และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สองจุดสอง การบริหารกิจการนักเรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนได้พัฒนาบริหารกิจการผู้เรียนและส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โดยมีข้อมูลสารสนเทศ และแผนปฏิบัติงานบริหารเกี่ยวกับกิจการนักเรียน มีการประชุมมอบหมายงาน มีคณะกรรมการสภานักเรียน มีเครือข่ายผู้ปกครอง และกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน และมีการกำกับติดตามและประเมินผลเพื่อนำไปปรับปรุงและพัฒนา สองจุดสาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โรงเรียนได้มีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โดยมีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน และมีการคัดกรองนักเรียน มอบทุนการศึกษาให้กับผู้เรียน สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลง เชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สามจุดหนึ่ง การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร การบริหารสถานศึกษา มีการริเริ่มพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน โดยมีแผนปฏิบัติการประจำปี ที่สอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหารโดยคำนึงถึงประโยชน์ และความคุ้มค่า ในการนำไปปฏิบัติได้จริงและบรรลุตามเป้าหมาย สามจุดสอง การบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษา โดยใช้รูปแบบการบริหารจัดการ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บูรณาการกระบวนการ พี ดี ซี เอ สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สี่จุดหนึ่ง การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ โรงเรียนได้มีการพัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียนครู คณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครอง เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน สี่จุดสอง การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โรงเรียนมีระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยความร่วมมือของชุมชน และเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ทั้งงานวิชาการแก่ชุมชนและงานจิตอาสา ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน ชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมในท้องถิ่น ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ห้าจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ โดยการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำความรู้ทักษะประสบการณ์และความสามารถมาใช้ในการบริหารสถานศึกษา โดยเข้ารับการฝึกอบรมพัฒนาตามหลักสูตรต่างๆ ทั้งหน่วยงานต้นสังกัดและหน่วยงานอื่นที่จัดขึ้น ห้าจุดสอง การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา โดยโรงเรียนได้รับการรับรองคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมระดับหนึ่งดาว และระดับสองดาว ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสปท ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สอง โรงเรียนได้รับรางวัลชมเชย โครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติเยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง สาม นักเรียนสอบคัดเลือกเข้าศึกษาต่อห้องเรียนพิเศษ วิทยาศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนวาปีปทุม ตอนที่สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา เรื่อง การพัฒนาหลักสูตรฐานสมรรถนะ โดยมีแผนปฏิบัติการโครงการที่รองรับดังนี้ หนึ่ง การวิจัยในชั้นเรียนและพัฒนาสื่อนวัตกรรมการเรียนการสอน สอง การพัฒนาครูและบุคลากรด้านการจัดการเรียนรู้สู่ผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยนางสาว Naruechaya Kanha ตำแหน่งครู ได้เข้ารับการพัฒนา เก้า หลักสูตร นางสาววนัชพรแพงวิเศษ ตำแหน่งครู เข้ารับการพัฒนา สาม หลักสูตร นางสาวการชนิดปรองพิมาย ตำแหน่งพนักงานราชการ เข้ารับการพัฒนา สาม หลักสูตร นางสาวศิริลักษณ์ ปวรรณถา ตำแหน่งครูอัตราจ้าง เข้ารับการพัฒนา สอง หลักสูตร นางเฉลิมพร สำราญสุข ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ เข้ารับการพัฒนา สอง หลักสูตร และนางสาวสุภานีหัตถี ตำแหน่งครูอัตราจ้าง เข้ารับการพัฒนา สอง หลักสูตร องค์ประกอบที่สอง การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา หนึ่ง คณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริง ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษามหาสารคามเขตสอง สอง รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกใหญ่วิทยา ตามคำสั่งสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดที่ ห้าร้อยหกทับสองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารักษาการในตำแหน่ง สาม คณะกรรมการฝึกอบรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน สี่ วิทยากรการฝึกอบรม บุคลากรลูกเสือหลักสูตรผู้กำกับลูกเสือสำรอง ห้า วิทยากรฝึกอบรมบุคลากรทางลูกเสือหลักสูตรผู้กำกับลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ หก คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนตำบลดงใหญ่ องค์ประกอบที่สาม การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้า ยึดมั่นในสถาบันของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติหน้าที่ ในการทำงานกล้าคิดกล้าตัดสินใจ และทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม มีจิตอาสา มุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตนและพวกพ้อง มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ และคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมไม่เลือกปฏิบัติ รักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และคำนึงถึง ความแตกต่างระหว่างบุคคล มีการยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ มีวินัยและรักษาวินัยตนเอง ให้อยู่ในระเบียบวินัยของการเป็นครู และบุคลากรทางการศึกษา ขอขอบคุณ คณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่หนึ่งเป็นอย่างสูงครับ